หัดทำเกษตรยามว่างและซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องอาจารย์ช่างทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็หกนาฬิกานะครับ อ่าก่อนที่เราจะเปิดร้านนะครับ เรามาดูหลังร้านกันก่อน นะครับวันนี้ก็เป็นบ่อ <coughs> บ่อสองบ่อที่ อ่า ได้ทำไว้เพื่อที่จะเลี้ยงหอยและปลาไหลนะครับเพื่อนๆเช้าๆเรามาเปิดดู อ่า บ่อหอยกันนะครับอ่า สาเหตุที่ต้องคลุมผ้านะครับเพื่อนๆสาเหตุที่ต้องคลุมผ้า เพราะว่า อ่าช่วงนี้ฝนตกครับ ช่วงนี้ฝนตก ตอนนี้ก็ยังตกอยู่อย่างแรงเลยเลยมานั่งพากย์เสียงเอานะครับ เช้านี้ตื่นขึ้นมาก็มาเจอนะครับ ไข่หอยหอยไข่นะครับเพื่อนๆ นี้ไข่หอยหอยไข่นะครับ เปิดผ้าขึ้นมาก็เจอเลยนะครับ เช้านี้ อ่า เพราะว่าทุกๆเช้าเราจะต้องมาให้อาหารนะครับ ทุกๆเช้าเราต้องมาให้อาหาร นะครับ พอดีวันนี้เช้านี้นะครับ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็ฝนค่อนข้างแรงด้วยนะครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเพื่อนๆ เช้านี้ตื่นขึ้นมาก็ดีใจอยู่เติบหนึ่งนะครับ ดีใจอยู่นะครับ เพราะว่ามาเห็นไข่ อ่ามาเห็นไข่ของหอยปังนะครับ ไข่ขาวๆนะครับ หอยปังนะครับ เพราะว่า อ่า การที่เราจะได้ไข่หอยปังไปเพาะเลี้ยงนี่รู้สึกว่ามันก็ยากเหมือนกันนะ เราไปซื้อมาเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้หอยตัวผู้หรือหอยตัวเมียมานะครับ เราไม่รู้วิธีการแยกนะครับ แต่ทีนี้อย่างน้อยเราก็ได้แม่พันธุ์มาหนึ่งพันหนึ่งตัว นะครับ ไข่แล้วเดี๋ยวเราจะแยกไข่นะครับ ไปลงในอีกบ่อหนึ่ง นะครับ เช้าๆก็มาดู หอยกินอาหารแบบนี้แหละนะครับ ทุกเช้านะครับ นี่ก็ปล่อยหอยมาจะสองสัปดาห์แล้วนะครับ เพื่อนๆ ก็ได้เห็นไข่มันไข่หอยนะครับ ไม่ใช่ไข่มัน <laughs> นะครับ นี่ก็เป็นไข่หอย นะครับ อ่า นี่แหละนะครับ เนินดินที่เรามาใส่นะครับ เพื่อนๆเขาก็ขึ้นมาไข่ตรงนี้ ที่แรกผม เอ่อก็คิดว่าไข่หอยจะปีนขึ้นไปไข่ตามยอดไม้ตามกิ่งไม้นะครับ เอ่อก็เพิ่งมารู้นะครับ ว่าหอย หอยเขาก็ไข่อยู่เนินดินเหมือนกันนะครับเพื่อนๆอ่าอันนี้ก็มาเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ นี่แหละนะครับเช้าๆนะครับ ดูบรรยากาศเลยนะครับ ดูท้องฟ้านะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝน นะครับ อันนี้ก็เป็นบ่ออีกบ่อหนึ่งที่จะเอาไข่มาลงนะครับจะเอามาฟักในบ่อนี้นะครับ ที่ก็เป็นหัวบัวที่เราปลูกไว้นะครับ สิบหก สิบเจ็ดวันนี่แหละนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้ก็ทำเนินดินไว้จะเอาไข่มาฟักตรงนี้นะครับนั่นก็คือโปรแกรมนะครับ นี่แหละนะครับ ตัวนี้คือไข่นะครับขาวๆที่เห็นนะครับคือไข่นะครับไข่หอยปัง นะครับ ไข่หอยปังนะครับ นี่ตัวแม่เขากำลังจะเดินลงน้ำนะครับเพื่อนๆนะครับ นั่นแหละนะครับตัวตัวแม่เขานะครับ อ่าเดี๋ยวจะเดินลงน้ำไปแล้วนะครับ ก็ อย่างนี้แหละนะครับเพื่อนๆก็ คลายเครียดนะครับเพราะว่าบางทีงานก็ไม่มียิ่งวันนี้ฝนตก นะครับวันนี้ฝนตกสิบหกเมษายน สิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ฝนตกครับ ฝนตกฝนก็ตกโควิดก็มานะครับ ฝนก็ตกโควิดก็มา งานเงียบครับมาคลายเครียดกันหลังร้านดีกว่านะครับมาดู อ่าเลี้ยงหอยเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงไปนะครับ เผื่ออนาคตจะรุ่งนะครับเพื่อนๆแต่อย่างน้อยนะครับ เราก็พัฒนาบ่อมาแล้วนะครับ อ่า เราได้สร้างบ่อเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำให้ อ่า สัตว์สามารถขยายพันธุ์ได้นะครับ อ่าหอยสามารถขยายพันธุ์ได้ มันมีแนวโน้มว่าจะรอดนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นเป็นบรรยากาศหน้าร้านนะครับ มีแนวโน้มว่าการเลี้ยงหอยการทำเกษตรจะรอดนะครับ อันนี้มารอใส่บาตรนะครับยังไม่เห็นพระมาเลยครับวันนี้เช้านี้นะครับสงสัยท่านจะไม่มาบิณฑบาตนะครับ ปกติต้องใส่บาตรก่อนค่อยเปิดร้านนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้าร้านนะครับอ้าวฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ